เฮ้ยเป็นเล่น ท่านผู้การครับเราเคยเห็นคลิป ต่างประเทศอ่ะเขาทดลองท้าทายนักฟุตบอลในระดับโลก มันเป็นเรื่องของความรุนแรงและความแม่นยำครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นกระดาษครับ
โอ้
แต่ว่ามันวางเรียงซ้อนกันหลายชั้นครับ
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ทั้งหมด15ชั้นครับ เดี๋ยวเราจะท้าให้หนูเตะบอลทะลุให้ได้ทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยจะขึ้นกับ ผู้ใหญ่ท่านนี้ก่อน <laughs> ว่าท่านเตะแล้วมันกี่ชั้นเราจะได้รู้ว่าน้ำหนักเท้าผู้ใหญ่แบบนี้น้ำหนักเด็กจะเป็นอย่างไรนะลูก
ครับ
มาเชิญที่หน้ากลางเวทีพี่
มา
โจทย์นี้ครับเราท้าความแรงและท้าความแม่นยำผมยังไม่ได้กำหนดโจทย์ท้าทายเฮเลนเพราะว่าผมต้องรอนักฟุตบอลอาชีพเตะก่อน นี่คือนักฟุตบอลอาชีพตลกของเรานะครับพี่หอย พี่หอยครับ
คุณตัดคำหลังออกได้ไหม
โอเคได้ครับนี่คือนักฟุตบอลอาชีพของเรานะครับพร้อมนะครับ
นะฟุตบอลอาชีพเฉยๆ
กำหนดโจทย์น้องเฮเลนจากพี่หอยนะครับ ไปครับ
ผมบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
มันอาจจะมีติดขัดเรื่องรองเท้า
เอารองเท้าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เตะบอล
ไม่ได้ถูกออกแบบในการเตะฟุตบอลนะ
ครับครับ
อือฮึ
ซึ่งอาจจะถ้าคลาดเคลื่อนก็อย่าโทษเรา
โทษรองเท้าไว้
โทษรองเท้าได้เลยครับพี่ครับ
ครับผม อะไร
พร้อม
เดี๋ยว
ครับ
อะไรคุณเงาะอะไรหัวเราะอะไรอย่างนั้น
ทำงานเถอะไป
ทำงานนะฮะโอเคขอบคุณนะ
ไป <laughs>
พร้อม ไปครับ เฮ้ยเป็นเล่นไปลูกอ่ะ ไม่ได้แรงนะแต่จังหวะที่เข้าอ่ะ
ไม่อยู่แค่นี้
1 2 3 4 5 6 7ได้ไป8ชั้นครับ
เฮ้ย
พี่
9อย่างมากก็9
หอยท้าหนู9ชั้นนะลูกรายการท้าหนู15ชั้นลูกหนูต้องยิงทะลุทั้งหมดเลยเพื่อให้ผู้ใหญ่ที่อายุเยอะแล้วได้เรียนรู้ว่าเด็ก10 ขวบเก่งขนาดไหน
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
อยากให้พี่ได้เห็นว่าน้องผมเก่งขนาดไหน
พอแล้ว ครับผม
แล้วไปครับ
โอ้ย